รื่องของความรู้สึกต่างๆนะคะก็
ครับ
ส่งผลให้ประสบความสำเร็จได้
ซึ่งวันนี้เราจะมี วิทยากรนะครับ ผู้มากความสามารถเหมือนกันนะครับ เพื่อจะมา เติมเต็มนะครับ ในเรื่องของ เรามาดูซิว่าเราอาจจะเปลี่ยนละแต่อาจจะเปลี่ยนไม่พอนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าต้องเปลี่ยนขนาดไหนล่ะ ถึงจะประสบความสำเร็จอย่างท่านเนาะ
แล้วค่ะ
งั้นเรา ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ พี่ เอาตะกี้ซ้อมกันมาแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรนะครับ พี่ใหญ่ญายิกาสิงหาชากรครับ
โอเค สวัสดีค่ะ ชื่ออาจจะเรียกยากนิดนึงนะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ ขอแนะนำตัวก่อนเลยละกันนะคะ ชื่อใหญ่นะคะญายิกาสิงหาชาครนะคะ ก็อดีตเคยทำงานประจำนะคะ เป็นพนักงานธนาคารนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสนะคะ ที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็นักธุรกิจระดับมรกต2ผู้สถาปนานะคะ พี่จ้ำคุณชานนท์ชยนานะคะ แล้วก็วีนะคะวิทยาสุเสงี่ยมนะคะ แล้วก็ขอบคุณเชฟเปอร์ฟาวเดอร์นะคะ นักธุรกิจระดับเพชรบริหารนะคะ พี่พงศ์กิติพงศ์กุลหลัดแล้วก็พี่แอนคุณกนิมาชนการกุลค่ะ นะคะ ก็วันนี้ มาพูดในหัวข้อเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จนะคะ ก็ ขอเป็นเอาสิ่งที่ตัวเองเปลี่ยนแล้วกันเนาะนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ แล้ว ก็ยังต้องเปลี่ยนอีกจนกว่าจะ ถึงความสำเร็จที่เราตั้งไว้เนาะนะคะเขาบอกว่าธุรกิจนี้คือความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ก็วันนี้เดี๋ยวใหญ่ก็มาเริ่มกันเลยว่าจากที่ เราเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้เราเปลี่ยนแปลง เอาว่าเปลี่ยนแปลงมาประมาณไหนแล้วกันเนาะนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ เราทำธุรกิจเชฟเปอร์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงรูปร่างก่อนนะคะ การที่การเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่สักครู่นี้ใช่ไหมคะพี่แดงพี่แป้นอย่างเงี้ยคือแบบเปลี่ยนเยอะมากอะเนาะอย่าเพิ่งรู้ว่าโอ้โหพี่แดงเปลี่ยน18โลอย่างเงี้ยแล้วพี่แป้นเปลี่ยนแบบโอ้โหพี่แป้นถ้าเปลี่ยนได้แบบเป้าหมายพี่แป้นจะเป็นคนที่หุ่นแบบสวยมากๆเลยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนให้สุดเนาะนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปร่าง 100% เนาะนะคะ แล้วเราจะทำยังไงที่จะรักษาหุ่นของเราไว้ได้นะคะ รักษาสุขภาพของเราไว้ได้รักษาความสวยความหล่อของเราไว้ให้ได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเนาะนะคะ เปลี่ยนบุคลิกภาพเนาะนะคะใหญ่เองก็เป็นคนที่เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นมาพูดแบบเนี้ย พูดไม่ได้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนาะเอาเป็นว่า part เอาเรื่องเก่าๆมาเล่าให้ฟังด้วยละกันเนาะนะคะเมื่อก่อนเนี่ยขึ้นมาอ่านแบบอ่านข่าวอ่ะว่าจะมีอ่านข่าว อ่านโปรโมชั่นกับวีอย่างเงี้ยนะคะอุ้ยเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้วีฉันเปิดไอ้สมุดอะไม่ได้อะมันตื่นเต้นเนาะแล้วก็พูดแบบตะกุกตะกักอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าธุรกิจเนี้ยมันสามารถที่จะพัฒนาเราได้เนาะนะคะก็ตบมือให้กับธุรกิจ Shaper ดังๆเลยนะคะอ่ะทีนี้การเปลี่ยนแปลงของเราอะค่ะใหญ่เองก็เป็นคนที่ถามว่าไม่ได้รูปไม่ได้เพาะไม่ได้อ้วนถูกไหมแต่วันนี้ภารกิจของ Shaper เนี่ยนะคะตอนแรกเราก็เป็นแซบเนาะนะคะไหนใครทันสูตรแซบบ้างเอ่ย ทันนะคะเนาะนะคะก็จะบอกว่าวันนี้พอพี่พงษ์พี่แอนบอกว่า เข้าคอร์สมีสูตรเราไม่ได้แบบได้สูตรกันง่ายๆนะคะทุกคนเนี่ยจะต้องมีแบบมีใบเสร็จอะมีใบเสร็จที่แบบว่าที่หนูขอเข้าแล้วเพื่อที่หนูจะได้สูตรแล้วหนูถึงได้เข้าอะขนาดนั้นเลยนะคะตบมือให้กับ founder เราพี่พงษ์พี่แอนหน่อยนะคะดังๆเลยนะคะก็วันนี้เลยนะคะก็คือต้องแบบไปเบิกของมีใบเสร็จสมัยก่อนใบเสร็จนะใบเสร็จเลยแล้วก็ไปยื่นให้พี่พงษ์พี่แอนแล้วหนูขอสูตรเพื่อที่จะมาลดน้ำหนักอะค่ะวันนี้ถึงบอกว่าเราต้องทันทีอะเราต้องแบบถ้ามันภารกิจอะไรเราก็ต้องทันทีอะค่ะต้องทำทันทีต้องเอาเราเอาด้วยเนาะนะคะก็คือเปลี่ยนแปลงทันทีนะคะปฏิวัติเลยเนาะนะคะก็มาดูหุ่นใหญ่เนาะนะคะวันนี้เนี่ย เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะนะคะยิ้มจ้ะแปมนะ <laughs> เนาะเราต้องมีรูปแบบนี้นะเนาะทำธุรกิจนี้เพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เนี่ยใหญ่ก็เลยแบบว่าเอ้ยยิ่งเราอยู่ใน Shaper เราจะรู้เลยว่าเราดีขึ้นได้เราสวยขึ้นได้อีกเนาะนะคะปีแล้วปีเล่าเรายังต้องสวยอยู่เนาะนะคะก็ดูดีนะคะเนาะกลับบ้านไปพ่อบอกว่าไปทำจมูกมาเหรออย่างเงี้ยเนาะ Shaper เหลาให้ Shaper เหลาให้อ่ะเนาะนะคะเหลาหน้าเหลาตาเหลาอะไรหมดเลยเนาะอันนี้ก็ตอนนั้นก็คือเป็น 15% นะคะก็เข้าแคมป์ของพี่พงษ์พี่แอนตอนที่อยู่นครนายกเนาะนะคะนะคะ ก็เปลี่ยนแบบนี้เนาะนะคะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเราถามว่าเราจะบอกพี่พงษ์ว่าหนูไม่อ้วนอ่ะหนูทำได้ไหมพี่หนูทำเลยได้ไหมไม่ได้ เราก็ต้องเข้าคอร์สก่อนถูกไหมคะเราต้องเข้า ดูแลตัวเองก่อนเพื่อที่เราถึงจะไปบอกคนอื่นได้นะคะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเราก็เปลี่ยนอีกเนาะนะคะเปลี่ยน ทุกวันนี้เราก็ต้องยังต้องเปลี่ยนอีกนะเนาะเราต้องเปลี่ยนแบบว่าเอาว่าถ้าใส่ชุดว่ายน้ำได้เนี่ยมันแบบว่า แบบเอาเป็นว่ายังไงล่ะคือ ใส่ได้แบบ เหมือนฝรั่งที่เขาใส่แบบว่าแบบอย่างนั้นเลยอย่างเงี้ย <laughs> <laughs> เนาะนะคะ เอาเดี๋ยวเก็บไว้พิจารณานะคะนะเนาะอันนี้เนาะก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอ่ะเนาะนะคะ นี่เลยเห็นไหม คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจนี้ใหญ่ก็คงเป็นเหมือนรูปแรกอะเนาะนะคะถามว่าโอเคอาจจะแบบไม่ได้แบบ คือมันก็ไม่ได้เป็นสวยมากอะแต่เราอยู่ในธุรกิจนี้เราจะสวยขึ้นเราจะเด็กลงเราจะแบบอย่างสมมติว่าวันนี้เราเห็นคนที่อายุเท่าเราอะเราก็แบบว่ารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าเรากินนิวทริไลท์หรือเรากินอาหารเสริมเนี่ยมานานมากๆแล้วอะเนาะนะคะอ่ะนะคะก็เปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะที่อยากให้ดูพี่แทนนะ เนาะคือพี่แทนแบบโอ้โหอะไรจะหล่อเบอร์นี้เนาะนะคะอ่ะถ้าอยู่ข้างนอกเราก็คงไม่ได้รู้จักกับพี่แทนเนาะนะคะท่านก็เป็นท่านหนึ่งอะเนาะนะคะ คือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแบบนี้เนาะนะคะเปลี่ยนแบบคือ ถึงเราจะผอมอยู่แล้วถึงเราจะรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ต้องแก้ไขอะไรแต่มันยังมีจุดเนาะนะคะให้เราเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วใหญ่เองก็เป็นคนหนึ่งที่ ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้มากๆเนาะนะคะการใช้ระบบนะคะให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองเนาะนะคะก็ต้องขอบคุณ upline เนาะนะคะพี่จ้ำพี่วีเนาะนะคะตบมือพี่จ้ำพี่วีหน่อยนะคะดังๆนะคะ ที่ เราก็เป็นคนที่ติดตาม upline upline ก็เป็นคนที่ติดตามเราเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธุรกิจเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรการเรียนรู้มันสำคัญอะเนาะนะคะการเรียนรู้สำคัญการเรียนรู้ในระบบเนี่ยเราต้องใช้ระบบให้เป็นเนาะนะคะวันนี้เนี่ยไหนใคร จองบัตรงานแคมป์มั่งเลย ไหนใครมีใครคะใครยังคะ <laughs> ไม่หนูไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมีบัตรให้ <laughs> นะคะเนาะนะคะก็วันนี้นะคะวันนี้ถ้าเขาเรียกว่าถ้ามาตรฐานที่ถูกต้องอะค่ะจะทำให้เราเสียเวลากับธุรกิจนี้น้อยลงมากๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยธุรกิจมันสำคัญแค่ไหนไม่เท่ากับที่เราเข้าใจมันไหมนะคะวันนี้ธุรกิจนี้ให้ทั้ง passive income ให้ชีวิตที่ออกแบบได้แบบ 100% อะเนาะนะคะเหมือนที่พี่พีทเนี่ยมีงบ1 ล้านบาทเพื่อที่จะไป เขาเรียกอะไรพี่พีทเนาะ อ้าวแบบทำ1 ล้านบาทอย่างเงี้ยเนาะนะคะ ถ้าวันนี้ยีถามว่าพี่พีทก็คงมีตังแหละเนาะนะคะถ้าไม่ใช่ธุรกิจนี้ก็คงใช้จ่ายได้แต่ถ้าวันนี้เรามีชีวิตที่ออกแบบได้แบบ 100% แบบ passive income ที่แท้จริงอ่ะมันดีกว่าไหมคะ นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะเราต้องชัดเจน ตัวเองอ่ะก็คือ ถือว่าเป็นคนโชคดีเนาะนะคะการเปิดโอกาสในธุรกิจเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราโชคดีมากๆอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเก่งคือไม่ได้เป็นแบบคือแบบโอ้โหเก่งมากในงานประจำก็ไม่ได้ว่าเก่งแบบเลิศการเรียนก็ธรรมดาเนาะนะคะแต่ธุรกิจเนี้ยสามารถทำให้เราอ่ะพัฒนาตัวเองได้นะคะนะคะแล้วก็การที่เราชัดเจนในธุรกิจนี้นะคะมันทำให้เราแบบมั่นใจเนาะวันนี้ใครอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเราเนาะในตอนแรกไม่ได้มีใครเห็นด้วยกับเรามากมายนะคะแต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรารู้อะว่าเราทำได้นะคะเพราะฉะนั้นอะใหญ่อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีใครตามมายังไม่มีใครเห็นด้วยแต่วันนี้ถ้าเราชัดเจนกับตัวเราว่าเฮ้ยเรามันได้อะไรไงมันทำแล้วมันได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะตบมือเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้เราอยู่เนาะนะคะขอให้อยู่นานพอทำให้ครบเงื่อนไขนะคะอยู่จนสำเร็จอะยังไงก็สำเร็จได้เนาะนะคะให้เราชัดเจนว่าวันนี้ต่อให้ครอบครัวเราไม่เห็นด้วย สามีเราไม่เห็นด้วย คนรอบข้างเราไม่เห็นด้วยเพื่อนเราไม่เห็นด้วยนะคะแต่วันนี้ถ้าเราชัดเจนกับมันมากพอว่าเฮ้ย มันมี passive income ที่รอเราอยู่มีการใช้ชีวิตที่แบบพี่พงษ์พี่แอนแบบนี้ค่ะเนาะนะคะ เชื่อว่าเราทำได้นะคะวันนี้เราต้องเชื่อก่อนนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้เชื่อในตอนแรกวันนี้ใครฟัง Shaper Concept แล้วเชื่อมั้งเชื่อเลยคะ นะคะเชื่อก็แบบโอเคเยี่ยมเลยเนาะนะคะแต่หลายๆคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันดีมันได้แบบนี้ถามว่าเชื่อเลยไหมอาจจะยังไม่ได้แบบเชื่อร้อยแต่พอเราทำเข้าไปเป็นไงคะ1 step 1 week 2 week ความมั่นใจมันก็มากขึ้นมันก็กลายเป็นความเชื่อได้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าวันนี้เรามาพูดความเชื่อแล้วเรายังบอกว่าเรายังไม่ได้เชื่อมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะนะคะแต่ถ้าวันนี้เราอยู่ไปอยู่ไปแล้วเราประสบความสำเร็จแล้วเราแบบอ๋อเอ้ยนี่ไงมันก็เริ่มได้แล้ว นี่ไงเราทำแบบนี้คนก็เริ่มมาแล้วทำแบบนี้แล้วได้อย่างเงี้ยเนาะนะคะเราต้องมีแบบ mindset แบบนี้เนาะแต่การที่เราจะมี mindset แบบนี้ได้ค่ะเราก็ต้องอยู่ใน center เนาะนะคะมาประชุมทุกครั้งนะคะใหญ่กล้าพูดได้เลยว่าตัวเองเป็นคนที่ ไม่เคยเอาว่างานแคมป์เนี่ยเคยขาดการประชุมอยู่สองรอบรอบแรกเนี่ย upline ไม่ให้ไป <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า มึงใกล้จะคลอดแล้วใหญ่ มึงไม่ต้องไปคือมึงจะคลอดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เนาะนะคะรู้สึกว่างานแคมป์ตุลามั้งเนาะตุลาคมประมาณนี้ค่ะแล้วคลอดเดือนพฤศจิกาประมาณนี้คือไม่ต้องไปแล้วอะไรประมาณนี้ไปเล่นกิจกรรมอะไรเขาที่คันค้านเนี่ยมึงออกมาอะไรประมาณนี้เราก็บางทีเราก็ลืมเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อเสียคือไม่ได้มาเนาะก็ส่งตัวแทนมาก็คือต้อมเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการประชุม มันสำคัญขนาดไหนเนาะนะคะบรรยากาศของการประชุมนี่แหละยิ่งวันนี้เราแบบทำไมเรายังปิดคอร์สไม่ได้ทำไมเรายังไม่มีใครตามมาวันนั้นล่ะค่ะคุณยิ่งต้องมาเนาะวันนั้นแหละมันจะเป็นวัคซีนดีๆชั้นดีเลยที่แบบฉีดคุณทันทีเลยแล้วคุณจะตื่นขึ้นมาอีกทันทีเลยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจัด ความสำคัญนะคะมันสำคัญมากๆเนาะเขาบอกว่าวันนี้มันไม่ใช่การบริหารเวลานะคะแต่มันคือการบริหารชีวิตเนาะนะคะตบมือกับทุกคนนะคะในที่นี้ดังๆเลยเนาะนะคะเนาะวันนี้เราต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรวันนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยการมาประชุมอ่ะไม่ใช่แบบไม่ใช่หรูหราแบบนี้นะคะเราต้องมาก่อน มาก่อนแล้วก็แบบ พอเล่าแล้วมันก็แบบอินเนาะ คือเก้าอี้เราต้องมาจัดเอง น้องนงทันไหม นะคะต้องมาจัดเก้าอี้เองมาก่อนกลับทีหลัง จัด กลับบ้านแล้วก็ต้องแบบทุกคนก็ต้องเอาเก้าอี้พลาสติกอะค่ะเก็บอย่างเงี้ยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอะแบบโชคดีมากๆที่มีแบบจัดเรียงสวยงามมาเจอกันที่เดอะฟิลนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะเมื่อก่อนเจอกันปากเกร็ดนะ <laughs> ไกลไกลเนาะเลิกหลังเลิกที่ทำงานนะอุ๊ยขอบคุณค่ะมีทิชชู่ <laughs> ขอบคุณ เนาะนะคะคืออยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศแล้วความสำคัญของที่ประชุมมากๆเลยนะคะแล้วการที่เราเปลี่ยนแปลงแล้วก็เราก็อยู่ทุกวันนี้ได้มันเป็นเพราะบรรยากาศความสำเร็จจริงๆเนาะนะคะแล้วก็ขอบคุณบรรยากาศมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่มาก่อนเนาะจัดเวลาตัวเองให้ได้อะค่ะเย่ธุรกิจเนี้ย เย่เคยบอกว่าวันนี้เย่เป็นคนที่ไม่ได้วางแผนอะไรกับชีวิตมากมายเลยนะคะไม่ได้วางแผนว่าโอ้ยฉันต้องเก็บเงินเท่านั้นเท่านี้หรือมีชีวิตที่แบบเอาว่าเป็นคนเป็นเด็กที่ไม่ได้วางแผนอะไรเยอะอะค่ะ แต่วันนี้ธุรกิจเนี้ยสามารถที่จะวางแผนชีวิตเราได้เลยเนาะนะคะตบมือให้กับธุรกิจเชฟเฟอร์ดังๆเลย เนาะนะคะทีนี้การเปลี่ยนแปลงของเราเนาะนะคะวันนี้การที่เรามาอยู่ในที่ประชุมเนาะมันก็จะเปลี่ยนแนวคิดของเราเป็นเจ้าของกิจการถูกไหมคะวันนี้ เยฟังพอดแคสต์อันนึงเนาะนะคะของนิ้วกลมมันเป็นหนังสือนี่แหละแล้วเขาก็มาอ่านหนังสือเราฟังเนาะเขาบอกว่าวันนี้ เด็กคนหนึ่งที่แบบ มีความขยันมีความสามารถมีความอดทนมีความวินัยอะไรต่างๆอ่ะ มันพาเรามาได้ตรงนี้ค่ะมันพาเรามาได้แค่นี้เนาะแต่ถ้าเราจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้เราต้องยอมละทิ้งตัวตนของเราอะเนาะก็เลยแบบนึกถึงคำที่พี่พงษ์พี่แอนว่า เฮ้ย น้องเป็นได้มากกว่านี้อะน้องทำได้มากกว่านี้อะเพราะฉะนั้นอะเราบางทีเรายังอยู่ใน safe zone อะว่าแบบ ประมาณนี้แหละโอ้อะไรประมาณเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นอะวันนี้มันต้องเหมือนขยายออกไปอีกอะเนาะนะคะ การที่เราจะเป็นเจ้าของกิจการคืออะไรคือการคิดริเริ่มถูกไหมเนาะการคิดที่จะแบบว่าวันนี้ที่เรามาอยู่วันนี้เราคือผู้นำนะคะในธุรกิจนี้เราคือผู้นำและแล้วเราคือ เราจะมาเพื่อเราเป็น upline ว่าไหม ถูกไหมคะเรามาเพื่อที่เราจะต้องนำคนอื่นถูกไหมคะเนาะเราไม่ใช่ว่าวันนี้ center คือ center พี่พงษ์พี่แอนแต่ center วันนี้คือ center ของเรา เนาะเพราะฉะนั้นน่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยเรื่องที่มันแบบ อยากใส่เสื้อส้มอ่ะอยากประสบความสำเร็จอุ้ยพี่คนที่ยืนเอ้าน้องคนนี้อ้าวก็มันก็ กับเรามันก็กูก็ธรรมดามันก็ทำไมแล้วเราอ่ะเนาะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จด้วยเรื่องพวกนี้ค่ะอยากใส่เสื้อส้มอยากดูแลทีมอยากเสียสละเพื่อทีมอยากมาจัดเก้าอี้อยากมาอะไรแบบนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราอยู่ใน center ค่ะเราก็จะได้แนวคิดแบบนี้เนาะนะคะอันที่สองก็คือยอมแลกเพื่อความสำเร็จนะคะวันนี้เนี่ย แลกเพื่ออะไรวันนี้เหนื่อยนะ พี่เพนเหนื่อยขึ้นอีกนะพี่เพน <laughs> นะคะมันจะเหนื่อยนะคะแล้วมันก็จะท้อ แล้วมันก็จะขัดใจเนาะแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เราไม่ถนัด เนาะแล้วมันก็จะไม่ถนัดเลยอ่ะเนาะนะคะ เรานับแบงค์ที่เนี่ยคือจะบอกว่าธนาชาติไม่มีเครื่องตรวจแบงค์ปลอมนะคะคนที่ตรวจแบงค์ปลอมที่ธนาชาติคือใหญ่กว่าวี คือแบบนิ้วตรูนี่แหละ นิ้วตูนี่แหละที่แบบสัมผัสได้ว่าแบงค์ไหนปลอมจริงอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ถนัดค่ะงานนี้มันไม่ถนัดเลยเนาะนะแต่วันนี้เราต้องยอมแลกเพื่อความสำเร็จเนาะนะคะอ่ะ ก็ การที่เรายอมแลกเนี่ยมันต้องเหนื่อยอะค่ะเราก็ต้องเข้าใจเนาะนะคะแต่ว่าวันนี้หญิงก็เชื่อว่าทุกท่านในที่นี้คือผู้นำครอบครัว ที่เห็นวิสัยทัศน์เนาะนะคะแล้วก็ยอมแลกเพื่องานที่ไม่ถนัดนี่แหละแล้วมันจะประสบความสำเร็จเนาะนะคะแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติและมุมมองนะคะ เปลี่ยนทัศนคติเนี่ยจะบอกว่า ถ้าใครเนี่ยมีมูลเขาเรียกอะไร มีทัศนคติดีๆอยู่แล้วก็เป็นต้นทุนถูกไหมคะแต่ในธุรกิจนี้ยังไงเราก็ต้องประสบความสำเร็จก็คือยังไงเราต้องมีความคิดที่ดีที่บวกอะค่ะมุมมองที่ดีอย่างเงี้ยค่ะหรือวันนี้มีอะไรก็ตามเนาะอยากจะชอบนึกถึงว่าเฮ้ยแล้วคนสำเร็จเขาคิดยังไงวะหมายถึงว่าเขาคิดแบบ เขาจะคิดเหมือนเราไหมอะแต่เราจะรู้ทันทีว่าเขาคงไม่ได้คิดเหมือนเราแน่ๆเนาะนะคะพี่พงศ์บอกอย่างเดียวว่าหน้าที่ของเราคือคิดบวกเท่านั้นนะคะเนาะคิดบวกในที่นี้ไม่ใช่โลกสวยเนาะนะคะแต่เป็นการที่คิดมองความเป็นจริง มองความ เขาเรียกอะไรมองความก้าวหน้าแล้วมองให้ทุกเรื่องมันเป็นบวกเนาะนะคะ ทีนี้ เรา เอาว่ากระบวนการทุกอย่างที่เราผ่านมาค่ะเดี๋ยวมันจะขัดเกลาเราเองเนาะนะคะขัดเกลาเราเองแต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยเราห้ามหนีมันเนาะนะคะเราต้องแบบเผชิญมันเนาะนะคะวีบอกว่าเฮ้ยแกต้องกล้าเผชิญอะเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ติดในหัวเรานะว่าเฮ้ยมึงต้อง อาจจะมีมึงกูนะเนาะมันอาจจะต้องแบบเผชิญอ่ะมันต้องก้าวออกไปอ่ะนะคะ นะคะแล้วความแนวความคิดอะไรอีกที่เราต้องมีความเชื่อเนาะนะคะวันนี้ก็คือความเชื่อต่อตัวเองนะคะว่าเราทำได้เยไม่เคยไม่เชื่อเลยนะว่า เราทำไม่ได้เนาะนะคะไม่เคยคิดเลยว่าแบบแล้วก็ไม่เคยเปรียบเทียบว่าเฮ้ย ถ้าคนนี้ทำได้แล้วเราทำไม่ได้แสดงว่าเราอ่ะไม่แฟร์กับตัวเองเนาะเราแบบดูถูกตัวเองอ่ะเนาะนะคะเพราะฉะนั้นน่ะความเชื่อมันสร้างได้เนาะนะคะแล้วก็ความเชื่อเนี่ยมันก็คือมันจะกำหนดการกระทำแล้วการกระทำมันก็จะเกิดความเชื่อมันก็จะหมุนไปแบบนี้นะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยแม้แต่ไม่เชื่อตัวเองเนาะนะคะเพราะวันนี้ มัน คือความเชื่อที่พี่แอนบอกคือความเชื่อมันจะนำทางของเราเนาะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงใหญ่ก็ยังต้องแบบโอ้โหถ้าเราอยากจะเป็นเพชรอีกก็ต้องเปลี่ยนมากกว่านี้ค่ะเปลี่ยนในสิ่งที่เรากลัวเนาะนะคะสิ่งที่เราอยากได้คือวันนี้จริงๆแล้วชีวิตที่เราอยากได้อะมันรอเราอยู่แบบ อยู่ไม่ไกลเลยอะเนาะพี่พงศ์บอกว่า2 เดือนก็เปลี่ยนได้น้องนะ2 เดือนมันก็เปลี่ยนได้อะเนาะนะแล้วใหญ่ก็เชื่อว่าใหญ่ทำได้เนาะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนกันนะคะเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็นิสัยเนาะนะคะ นิสัยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราต้องเปลี่ยนเนาะนะคะ การทำงานพื้นฐานกิจวัตรประจำวันเราอะไรเงี้ยเนาะนะคะ ก็ เห็นพี่พงษ์พี่แอนลุกขึ้นมาวิ่งมาเดินทุกวันเนาะเยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียเวลากับชีวิตเรามากเลยอะที่แบบเราก็ full time ใช่ไหมเนาะนะคะ ก็เลยลุกมาเดินกับพี่พงษ์พี่แอนว่าอะแบบไม่รู้แหละก็คืออย่างน้อยก็ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ตอนเช้าที่มันแบบวุ่นวายเหลือเกินอะไรเงี้ยอ่ะไปเดินอะไรเงี้ยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะกิจวัตรประจำวันเราเนี่ยสำคัญมากๆมันเปลืองเวลาเรามากเนาะนะคะ การอาบน้ำการแต่งตัวซักผ้ารีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องจัดการนะคะเนาะฝึกจนให้เป็นนิสัยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญให้ทำบ่อยๆจนกลายเป็นนิสัยนะคะ แล้วก็งานพื้นฐานสำคัญเนาะนะคะ เขียนเป้าหมายยิ่งวันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ธุรกิจมันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่ได้เติบโตหรืออะไรก็ตามค่ะสิ่งสำคัญก็คืองานพื้นฐานเนาะนะคะทำทุกวันฝืนทุกวันเนาะนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกวันนะคะ แล้วก็ ให้กำลังใจตัวเองทุกวันเนาะนะคะ นะคะ สุดท้ายละกันเนาะสุดท้ายแล้วนะคะ ต้นทุนที่แพงที่สุดของชีวิตของเรา ต้นทุนที่แพงที่สุดก็คือชีวิตของเราเองนั่นเองเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเย่ก็ ตั้งเขาเรียกตัดสินใจลงคอร์สแล้วถูกไหมสมัครแล้วทำแล้วนะสุดท้ายเราต้องตัดสินใจสำเร็จเท่านั้นนะคะ ตัดสินใจสำเร็จ ตัดสินใจทำมันให้เสร็จเนาะนะคะให้มันเสร็จสักทีอะเนาะนะคะอายุก็ แบบ สุกงอมแล้วสุกงอมแล้วพร้อมที่จะใช้งานแล้วหมายถึงใช้ชีวิตได้แล้วอะเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ พร้อมใจเนาะนะคะเพราะฉะนั้นอะวันนี้เนี่ย เราอะคือผู้กล้าเนาะนะคะของครอบครัวเรานะคะ ของผู้นำของครอบครัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลุยอย่างเดียวอะค่ะเนาะสมัครแล้ว ทำแล้วตัดสินใจทำแล้วก็ต้องตัดสินใจทำให้มันสำเร็จเนาะนะคะ นะคะ สุดท้ายนะคะ ความลับของการไปถึงนะคะ ก็คือเราต้องยอมรับเงื่อนไขอะค่ะ ไม่หยุดเชื่อแล้วก็ไม่หยุดก้าวนะคะเนาะก็ตบมือให้พี่แอนดัง ๆ เลยเนาะนะคะ นะคะ อยู่ให้นานพอนะคะ อยู่ให้นานพอ ยอมรับเงื่อนไขทำเงื่อนไขให้ครบนะคะ ยังไงเราก็ประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ ก็วันนี้ก็ขอคืนเวลาให้กับ MC เนาะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ